โอ้แม่แก้วสาริกา โสภา ผ่อง ทรงสำเน
ครั้งแรกค่ะ
เอาเหรอฮะ
จ้ะอันนี้เพิ่งมาครั้งแรก
ียง เสี
เพิ่งมาครั้งแรกแล้วเนี่ย
ยงร้อง
ฟังที่คุณแม่พูดเรียกคุณแม่แล้วกันนะครับ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วรู้สึกไงครับ
คือรู้สึกประทับใจครับคือเหมือนคุณแม่เชื่อศรัทธาทำสม่ำเสมอแล้วก็ คือของเหล่านี้มันจะมาเองคือมันต้องเริ่มจากว่าเราเชื่อเราศรัทธาเราทำดี ก่อนนะครับ แล้วอย่างน้อยมันคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะมาเองโดยแบบ คือ
ต้องสม่ำเสมอ
มันจะมามันสม่ำเสมอจริงๆอะครับ
ไม่ขาดเลยอย่าให้ขาดเลย
แล้วสุขใจมีความสุขด้วยนะคุณแม่ที่ได้
ใจเรา
ใช่
ทำ
บริสุทธิ์
ค่ะ
อย่างเงี้ย
จิตใจบริสุทธิ์ ก็จากที่เห็นแม่ปฏิบัตินะคะก็ คือปฏิบัติตามเราเห็นแม่ทำดีทำบุญอะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำตามคือก็ศรัทธาเชื่อตามคิดดีทำดีพูดดี
เต่าก็มีนะที่หนูบอกไปด้วย
ค่ะมีที่หอพัก
แม่ก็บูชาให้
ใช่ไหมครับ พักที่ไหนต้น
ที่บางมดค่ะ
บางมดใช่ไหมที่ใกล้กับ
ใกล้มหาลัยค่ะที่พักค่ะมีบูชาเหมือนกันเช้า
มหาลัยนะครับ ใช่ไหม เออ
คือไม่ได้จุดธูปเพราะว่าเราอยู่ในหอพักอะค่ะแต่ก็ไหว้เช้าเย็นพอจะออกจากหอทุกครั้งก็ไหว้
มันจะมาจิตบาท อืม
ปาฏิหาริย์ไม่มีแต่ว่าคือคุ้มครองไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งดีๆ
แคล้วคลาดปลอดภัย
อ่ะ คุณครับ อ่ะพี่ครับ
อ่ะปาฏิหาริย์มาแล้ว
นี่ปาฏิหาริย์นะครับ
เร็วๆพูดให้มันดีนะ
อ่า
ครับ
อันนี้เสียเฮ้ยเกาะเสียหน่อยเร็ว
แล้วเป็นอย่างนี้จริงๆช่วงบางช่วงที่ธุรกิจฝืดมากแต่ผมไปได้ตลอด
งานเข้าเยอะบอกเขาทีตอนนี้
ยอมรับครับ
งานเข้าเต็มเลยตอนนี้ผม
ใช้ได้
เกี่ยวกับพญาเต่าเรือนและหลวงพ่อสายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
พอจะมีเคล็ดลับฝากท่านผู้ชมไหมครับ
ก็เหมือนกับที่ ที่สะใภ้เล่าไปเมื่อกี้
พี่ผู้หญิง
ครับบูชาอย่างนี้ทุกวัน
มีโชคลาภบ้างไหมครับ
ด้านนี้ผมไม่มีแต่ทำธุรกิจดีมาก
เฮ้ยเข้าไปคู่เลยโจ้เร็วๆเข้าคู่เลย
ครับผม
เรื่องธุรกิจเนี่ยถือว่าไปได้สวยเลยว่างั้นนะ
ใช้ได้ครับถ้าวันไหนฝืดๆมาจุดธูปบอกหลวงพ่อวันนั้นใช้ได้เลย
นะครับ
ครับ
จุดธูปต้องบอกยังไงครับ
ก็บอกกับพญาเต่าเรือนว่าวันนี้ขอมีลูกค้าเข้า
เท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เข้าครับ
อันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าเกิดขึ้นจริงกับเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เกิดขึ้นจริงครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ครับผม
อยากจะเชิญชวนนะฮะ
อ่ะเชิญ
เหมือนอย่างว่าอยากให้มาทำบุญกันเยอะๆเพราะว่า ครอบครัวผมเนี่ยมาทำบุญแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเข้ามา จะเดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ เมื่อเรามา สวดมนต์ไหว้พระกราบพระและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพญาเต่ากลับไปเนี่ยก็อยากจะให้หมั่นสวดมนต์เพราะการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว บุญกุศลมันจะหนุนนำเองอะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับให้มาทำบุญที่วัด
รู้สึกดีนะ เพราะแบบ โชคลาภอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็เข้ามาเองเพราะเรา
อ๋อ
ทำแต่สิ่งที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้ามาเอง
มีเหตุมีผลเนาะ แล้วก็แถวแถวบ้านมีไหมพิธีกรรมแบบนี้
อืมพี่โลกเหรอ
ครับ
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีครับ
เสริมดวงอะไรไม่มีเนาะ
ก็จะ มีแต่น้อยฮะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเต็มที่จริงๆ
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงกว่า
นะครับ
ครับที่บูชาไปเนี่ย ก็คือมีพญาเต่าเรือนของผมเนี่ยบูชาไปแล้วหนึ่งแล้ววันนี้ก็มาบูชาอีกหนึ่งแล้วก็แหวน เนี่ยแหวนของหลวงพ่อนะครับ จะใส่ติดมืออยู่ตลอด เพราะว่าตั้งแต่ได้แหวนมาเนี่ยรู้สึกว่าเดินทางเนี่ยมั่นใจไปไหนปลอดภัยแล้วก็ ติดต่อเจรจาพูดคุยกับใครก็มีแต่คนให้ความนับถือแล้วก็เชื่อในคำพูดอะเชื่อในสิ่งที่เราพูดเพราะว่าผมเนี่ยเป็นทนายความด้วย ครับผม
อ๋อครับ ก็มีประโยชน์นะครับ อันนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
ได้บูชาต่อไปเนี่ยใส่แหวนครั้งแรกติดมือเลย
ทนายความเราต้องพูดแล้วเขาต้องเชื่อถือ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ไปไหนมาไหนนี่ก็
อันนี้ตรงเลย
ดีครับรู้สึกดี ไปพบ ประสบเจอแต่คนดีๆ ครับ
อืม